ตอนนี้นะคะมีข่าวลือกันว่าเขมรจะปิดด่านชายแดนที่จังหวัดพระตะบอง โดยล่าสุดเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพระตะบองได้ออกมาย้ำถึงความมุ่งมั่นในการเพิ่มการบังคับใช้กฎหมายบริเวณจุดชายแดน โดยสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นไปเพื่อความสงบเรียบร้อยทางสังคมและความปลอดภัย รวมถึงเรื่องความกังวลเกี่ยวกับสันติภาพ โดยล่าสุดกระทรวงมหาดไทยของเขมรได้ออกหนังสือสั่งการเนื่องจากมีกิจกรรมและการกระทำที่ต้องสงสัยหลายๆอย่างเกิดขึ้นตามแนวชายแดน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ข้ามพรมแดน การจัดตั้งจุดตรวจแบบไร้ระเบียบ และก็มีการเปิดเส้นทางที่ทำให้ตอนนี้มีชาวต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาในกัมพูชาผ่านทางจังหวัดพระตะบอง และอาจจะก่อให้เกิดปัญหาตามมา โดยทางด้านลีโสวรรณนาริศรองผู้ว่าราชการจังหวัดบันทายมีชัย ซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีพรมแดนติดกับประเทศไทย โดยทางการจังหวัดบันทายมีชัย ตอนนี้ค่ะได้ออกมาประกาศห้ามการข้ามพรมแดนจากกัมพูชาไปยังประเทศไทย และจะมีการดำเนินการทุกๆอย่างอย่างเคร่งครัด โดยทางกัมพูชานะคะได้ออกมาย้ำบอกว่าการเดินทางผ่านชายแดนที่ไม่ถูกต้อง ผู้คนจะไม่ได้รับอนุญาตให้ข้ามพรมแดน หากไม่ได้มีการผ่านจุดตรวจคนเข้าเมืองที่ได้รับอนุญาต หรือจุดตรวจที่อยู่ระหว่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นคนในพื้นที่ คนงาน นักเดินทาง นักท่องเที่ยวทุกคน จะต้องผ่านกระบวนการทางกฎหมายทั้งหมด ไม่ว่าจะเข้าหรือออกจากประเทศกัมพูชาก็ตาม โดยโสวรรณนาริศได้กล่าวเสริมค่ะว่าตอนนี้ได้เพิ่มจุดตรวจสำหรับการตรวจสอบบริเวณชายแดนต่างๆตลอดทั้งแนว โดยมาตรการเชิงรุกเป็นความมุ่งหวังที่ล่าสุดทางกัมพูชาตั้งใจจะให้กิจกรรมที่ทำทุกอย่างในประเทศถูกต้องตามกฎหมาย และยังเป็นการเสริมสร้างความมุ่งมั่นในการรักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยในภูมิภาค โดยทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดพระตะบอง โศกลู กล่าวว่าได้มีการบังคับใช้การตรวจสอบอย่างเข้มงวด จนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้มีรายงานการข้ามพรมแดนที่ไม่ถูกต้องแต่อย่างใด และที่ผ่านมาก็ไม่เคยเกิดกรณีที่มีการข้ามพรมแดนแบบไม่ถูกต้องในจังหวัดพระตะบองเลย นอกจากนี้ทางจังหวัดได้มีการทำงานอย่างหนัก เพื่อให้แน่ใจว่ากรณีเช่นนี้จะถูกกำจัดออกไปอย่างสิ้นเชิง เพราะว่าปัจจุบันได้มีช่องโหว่ในการข้ามพรมแดนแบบไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกระทรวงมหาดไทยของเขมรก็ได้มีการกำชับเจ้าหน้าที่ทุกจังหวัด โดยเฉพาะจังหวัดที่มีพรมแดนติดกับประเทศข้างเคียง และมีการกำหนดมาตรการในการกำจัดการข้ามพรมแดนแบบไม่ถูกต้องภายในเขตอำนาจ โดยจะไม่อนุญาตให้บุคคล สินค้า หรือแม้แต่ยานพาหนะ เข้าออกทางจุดผ่านแดนแบบไม่ถูกต้อง และหากพบว่ามีกิจกรรมการเข้าออกที่ไม่ถูกต้องและไม่ได้ผ่านการตรวจสอบบริเวณจุดผ่านแดนในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง เจ้าหน้าที่ที่ประจำการอยู่จะมีการดำเนินการทันที นอกจากนี้ค่ะ สื่อดังของเขมรก็ยังได้ประกาศว่าทางกระทรวงมหาดไทยได้มีการเรียกร้องบังคับใช้มาตรการเพิ่มในการเสริมสร้างการจัดการ รวมถึงการควบคุมนักท่องเที่ยวและสินค้าที่เดินทางข้ามพรมแดน เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นที่กระทบต่อความมั่นคงของกัมพูชาและความปลอดภัยต่อสาธารณะ โดยล่าสุดนะก็ได้มีการเปิดเผยว่าเมื่อเร็วๆนี้กัมพูชากลายเป็นแหล่งสวรรค์ของการฟอกเงินของกลุ่มนายทุนจีนแต่อย่างไรก็ตามค่ะทางด้านผู้เชี่ยวชาญของจีนก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าประเทศกัมพูชานั้นจะไม่สามารถหลุดออกจากกลุ่มของประเทศด้อยพัฒนาได้อย่างแน่นอน เพราะว่าในปัจจุบันนี้กัมพูชาไม่ได้มีความพร้อมในการพัฒนาประเทศของตัวเอง และอีกอย่างหนึ่งที่ส่งผลกระทบอย่างมาก นั่นก็คือปัญหาเกี่ยวกับการนำเข้าจะได้รับผลกระทบจากมาตรการภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเองและนอกจากนี้ค่ะล่าสุดทางกัมพูชาก็บอกว่าตอนนี้กัมพูชาจะไม่สนใจความช่วยเหลือจากประเทศสหรัฐอเมริกา โดยในขณะที่สหรัฐอเมริกาปัจจุบันนี้ได้มีการเตรียมความพร้อมสำหรับรัฐบาลที่มีแกนนำนั่นก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ โดยสื่อเขมรนะคะได้ออกข่าวระดับชาติบอกว่าปัจจุบันนี้ประเทศต่างๆทั่วโลกกำลังพิจารณาถึงผลที่จะตามมาจากการเปลี่ยนแปลงของการเปลี่ยนผู้นำของสหรัฐอเมริกาจากการที่ทรัมป์ได้ออกนโยบายอเมริกาต้องมาก่อน ซึ่งเป็นนโยบายที่ได้รับความสนใจจากประชาชนชาวอเมริการะหว่างที่ทรัมป์นั้นหาเสียงอยู่ โดยทางด้านประเทศกัมพูชาและประเทศอื่นๆ ก็เข้าใจว่าความภักดีอันดับแรกต่อชาวอเมริกันเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญมากกว่าการช่วยเหลือต่อต่างประเทศ ซึ่งนี่ถือเป็นการเรียกร้องให้ประเทศกัมพูชาไม่พึ่งพาการสนับสนุนจากภายนอก หรือแม้แต่คาดหวังการปฏิบัติที่เป็นพิเศษจากสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นกัมพูชาจะให้ความสำคัญกับการปรับปรุงนโยบาย และมุ่งเป้าไปที่กลยุทธ์รอบด้านที่สอดคล้องกับเป้าหมายระดับชาติแทน โดยสื่อของเขมรนะคะได้บอกว่าตอนนี้สิ่งที่ทรัมป์ได้ส่งสารไปถึงผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่ผ่านมานั้นชัดเจนมากๆ พวกเขาต้องการประธานาธิบดีที่ให้ความสำคัญกับความต้องการและจัดลำดับความสำคัญของอเมริกาเป็นอันดับแรกในวาระการประชุมจากคำมั่นสัญญาในการหาเสียงของโดนัลด์ทรัมป์นั่นก็คือแนวทางอเมริกาต้องมาก่อนที่เน้นในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการจ้างงาน ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทางเศรษฐกิจ การปกป้องความมั่นคง ซึ่งเห็นได้อย่างชัดเจนว่ารัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์จะให้ความสำคัญกับประเด็นทั้งหลาย ซึ่งส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงที่จะให้ความช่วยเหลือต่างประเทศ ซึ่งกัมพูชาจะต้องพยายามลดความช่วยเหลือทางการทูตลดลง โดยทางด้านสื่อดังเขมรนะคะบอกว่าตลอดช่วงระยะเวลาในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา การบริหารประเทศในสหรัฐอเมริกาก็มีแนวทางในการดำเนินนโยบายต่างๆที่แตกต่างกันไปตามแต่ละประธานาธิบดีที่จะเน้นการมีส่วนร่วมและความร่วมมือ บางคนก็ให้ความสำคัญกับเรื่องภายในประเทศ แต่ว่ากลับละเลยพันธกิจระหว่างประเทศ หากโดนัลด์ทรัมป์ทำตามสัญญาที่ให้เอาไว้ในการหาเสียง กลยุทธ์ของเขาก็อาจจะส่งผลให้การมีส่วนร่วมของสหรัฐอเมริกาในกิจการต่างๆในกัมพูชานั้นลดลง ซึ่งน่าจะให้ความสำคัญกับนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อพลเมืองอเมริกาโดยตรง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงวิวัฒนาการของสังคม ที่ผู้นำได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนผลประโยชน์ของประชาชนของตัวเอง และควรได้รับการพิจารณาในบริบทนี้โดยในกรณีของกัมพูชา การพึ่งพาความช่วยเหลือ หรือการมีส่วนร่วมในประเด็นต่างๆจากสหรัฐ ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ฉลาดนัก การโต้ตอบใดๆกับสหรัฐ ควรจะพิจารณาจากผลประโยชน์ที่ได้รับมากกว่าการพึ่งพาความช่วยเหลือจากรัฐบาล ที่มุ่งเน้นการแก้ปัญหาภายในประเทศ เพราะฉะนั้นกัมพูชาจะต้องมีกลยุทธ์นโยบายต่างประเทศที่เป็นรูปธรรม ซึ่งพิจารณาถึงปัจจัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ กับประเทศทางตะวันตกและตะวันออก เพื่อส่งเสริมเสถียรภาพ และพึ่งพาตัวเองผ่านความพยายามทางการทูต โดยประเทศที่มีความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่มอาเซียน และได้รับผลกระทบจากการมีส่วนร่วมของจีนในภูมิภาค ซึ่งยังไงก็ตามสื่อเขมรได้บอกว่าการพึ่งพาพันธมิตรที่สำคัญมากเกินไป ในการสนับสนุนทางเศรษฐกิจและการเมืองอาจจะจำกัดความเป็นอิสระและความสามารถในการตัดสินใจของประเทศกัมพูชา เพราะฉะนั้นในการสร้างอนาคตที่ดีและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงสามารถรับมือกับความท้าทายในด้านต่างๆได้ ในสถานการณ์ปัจจุบันของกัมพูชา จำเป็นจะต้องขยายความเชื่อมโยงในระดับโลก และสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นกับประเทศอื่น นอกเหนือจากประเทศชั้นนำ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา จีน และสหภาพยุโรปซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือกับสมาชิกในอาเซียน รวมถึงตลาดเกิดใหม่ทั่วโลก เป็นการรักษาแนวทางที่สมดุลในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยเขมรสามารถป้องกันการพึ่งพาประเทศใดประเทศหนึ่งมากเกินไป และจะลดความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงในกลยุทธ์ทางการทูตได้ เพราะฉะนั้นหากมองไปในอนาคต ด้วยมุมมองการมองหาความช่วยเหลือจากสหรัฐ กัมพูชาจะต้องมีจุดยืนที่ปฏิบัติต่อนโยบายต่างประเทศ และรับทราบข้อจำกัดจากความช่วยเหลือของภายนอก มุ่งเน้นความสามารถในการพึ่งพาตัวเองในประเทศ เพื่อเศรษฐกิจและสังคมที่จะมีความก้าวหน้าและการเปลี่ยนแปลง ซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะตอนนี้สื่อต่างประเทศหลายสื่อก็ได้มีการจ้องมองมาที่กัมพูชาในส่วนของการที่ดำเนินธุรกิจในด้านสีเทาโดยเฉพาะการฟอกเงิน ถึงแม้ว่าการเติบโตของเศรษฐกิจของกัมพูชาจะเพิ่มมากขึ้น แต่ดูเหมือนว่าเม็ดเงินที่แสดงถึงการเติบโตของธุรกิจภายในประเทศนั้น ไม่สามารถพิสูจน์แหล่งที่มาที่ไปได้อย่างชัดเจน และเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ